สบายดี so FC แกงกระเบาแท็กเตอร์สิงตอนนี้ก็เวลา11โมงางานยังอยู่บาตรงคุ้งนี่ก็วันที่2เมษายนรา,ายละเอียดงานก็คือดันคันกันน้ำว่ายไร่ลงนา หัห้นำดันดินทรายลงไปลงไปน้องจะของานบอกว่าระดูฝนเนี่ยน้ำจะไหลามาตามสินทางเนี่ยไหลตามสินทางเนี่ยจะพัดดินทรายเศษใหม่ทือนังดินทรายจากแปลงหอยลงไปทมน้องทมไห,หน่าเนี่ยจะของานเพื่อนก็เลยให้ดันคันกันไไว้หน้ำไหลลง เปลี่ยนทิศทางน้ำไปไหลลงบอดอื่นนี่เนี่ยนำย้ำฝนมันจะไหลลงแบบนี้ดันดันขั้นตามแนวหัวเลยรอบๆพื้นที่ปลูกหอยลายเดียเสร็จแบบว่ายินไายที่เกิดจากการท้ยหอยที่เกิดจาก นำาซอกคงตามลองอ่อยจะไหลผ่านมาทางนี้านง,งานก,นกนเนกนกนกนลับตัวหนไหลลงมาขึนเก่าเทคเตอร์สองขันเนาะซูเฟอร์ลอย ผู้พอใเบ้อจังดีกับพี่แล้วไอ้ยิ่ต้องเียนี่ไนี่วะยู่นี่จะเบอจังดีเลยยู่นี่ันให้มันใหมันใมันองหยแ้นบ้้มันนะใ้ลุกมันลุหลายเนี่ยจัเลยาถาถึงไเออเพื่อนแล้วต้องปาดทิ่มมือามหั้ามันโค้งนี่ั่นเยให้ตอนมาเราชดชให้ตอนนั้นี่นี่ยงเราเห็นแล้เราก็ต้องควาอย่นตอไปเออต้องควาอย่แล้วต้องน่หลังจากขึ้นขั้นตามแนวหัวแล ด่านลุ่มกองขั้นกรปรับเป็นไห่หน้าใส่เข่ามาจับรับหนาดินไประดับระระดับหนึ่งแบบรับแต่งเบ็ดขั้นใส่ซื้อเช็บงานรับหนาดินให้เรียบ สวยงามอาลาาังตาเนี่ยคันประสิวอะไรกเลยครับโอเคซ่อเิ์มืออาซีหักไล่หักไลช้าย่